บอยู่นัวอยู่แต่ว่าหากในแนวเดียว
นายว่าจังได
อันแนวกินในเวียงในวังจังได้จะมันมีแต่ผัดแต่มันแต่ทอดแท้
อ้าว
กินได้กับว่าอุ่นท้องอุ่นใส่คือกินของดิบของด่าอยู่ในป่าจังสันละพระเจ้าพี่
อันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้พระสนมทุ่มนั่นอันเฮ็ดแต่ผัดแต่ทอดให้เจ้ากินวันสันติ
โอ้ยอย่าสบายเถอะพระเจ้าพี่เอ้ยอันผัดอันทอดนี่ยังได้กินอยู่เด้อ
เออ
ให้แม่นอันต้มอันแกงนี่ยังแต่ตอนยังแต่ตอนพระเจ้าพี่เอ้ย
เออ
มันเฟียดออกเบิด
เออแม่นอยู่บาดเนี่ย
เออเพคะนี่ละนายเนี่ยเดี๋ยวนี่ละในเรื่องในบ้าง
โอ้นายว่าเนี่ยจะอันแนวอยู่แนวกินมีแต่ผัดแต่ทอด
เพคะ
นั่งสนมทุ่มแล้วกะเท่ากะแก่แล้วเนาะล่ะเอ้ยมันกะเฟียดธรรมดาละน้ำต้มมันน่ะนะ
จ้า
เอาจังซี
ว่าจะไหนพระเจ้าพี่
เดี๋ยวนี้พี่เอิญเจ้ามาพี่อยากหูเหตุเขาบักเหตุเก่าความจริงว่าน้องหญิงทั้งสองเป็นโรคภัยกันเท เว้าถ้าง่ายๆว่าพี่อยากหูจักบ้านฝังไสแห่บ้านแพไตบือบ้านพื้อผาอ้อมบ้านต้อมผากีละบ้านตีผาเหี่ยวบ้านน้องโยใส่เฮมจะได้เด้อเนี่ย
ต้มพระชีไป หาเงี้ยว เงาใจ เอา มันคือบอกกับหมอลำหมูแต่พระเจ้าพี่
ว้ายแต่กี้ก็เป็นหมอลำเก่าเนาะล่ะ
เอาอาอยากหูจัก
อยากหูจักว่าบ้านโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าอยู่ใสสันดอก
อ่ะเดี๋ยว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 กระหม่อมสันส่งขึ้นจักบาทก็เด้อพระเจ้าพี่
ถามดูบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นอยู่ใสแม่ใหญ่ทุ่ม
โอเค โอ้ ก็เลี้ยว หาเลี้ยวหาเล่าอยู่ ไม่ใช่ทุ่มมือ ตั้งแต่กี้ก็อยู่ในดงพงป่าเกิดได้ไงมากับแม่นหมูแม่นหมาเป็นผู้เลี้ยงข่อยได้ไง
ว่าจังใดก่อ
เกิดได้ไงมาแม่นหมูแม่นหมาเป็นผู้เลี้ยงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข่อยมาอยู่ในเวียงในวัง ไงกล้าหนาบานผู้จบผู้งามป่านนี้ข่อยบ่ว่าข่อยเป็นลูกหมาเนาะใจเนาะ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  บ้า ไทยบ้านดอนนาเพียงนี่เขาว่าตัวคนมันได้ดับได้ดีแต่ตัวพระราชาเบิ่งก่อนนะ ตัวพระราชาเบิ่งก่อนนะ อัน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 พระเจ้าพี่
ว่าจังไดล่ะพะน้องนาง
กระหม่อมสันขึ้นออกแล้ว
ว่า
อาบัดนี้สิเว้าสู่ฟังเด้อผู้ขาเด้อ
เว้าตัวฟังดู
สิกราบทูลสู่พระเจ้าพี่ฟังเด้อ
ว่ามาเด้อพะน้องนางสั่นแล้ว
ตี ตีข้องจักสามโมงแน่แม่เที่ยข่อยหมันข่อยจักเช้าดอก